เลือกไม่ถูกระหว่างเลื่อยไฟฟ้าไร้สาย masaru scs430 ตัวนี้กับ เจ้าตัวเลื่อย nakita 21 โวลต์ตัวแบตคู่นะครับ ถ้าฟังข้อนี้เสร็จพี่เลือกได้แน่นอนนะครับ อย่างแรกนะครับ 2 ตัวนี้บาร์ 11.5 นิ้ว หัวจักรเท่ากัน โซ่3/8 เท่ากัน เพราะฉะนั้น โซ่กับบาร์การใช้งานหนักการกินไม้เสมอกันครับ โครงสร้าง body การ์ดต่างๆ มีเหมือนกันจอมีเหมือนกัน safety ปุ่มกดมีเหมือนกัน และตัวก็ยังแข็งแรงเหมือนกันตัวนี้เสมอกันครับ ส่วนความคล่องตัวเนี่ย 430 จะคล่องตัวกว่า เพราะมันใส่แบตก้อนเดียวก็แค่นี้ตัวแค่นี้นะครับ เอาขึ้นตัดข้างบนได้น้ำหนักยังพอทน แต่เจ้าเนี่ย ถือมือเดียวปวดแขนแน่ เพราะว่าเขาเป็นแบต2ก้อนนะครับ ถึงจะถอดออกมาก้อนหนึ่ง มันก็ทำงานได้ แต่มันก็เกะกะตรงนี้อยู่ดีนะครับ ความคล่องตัวmasaruชนะ ต่อไปเป็นการล็อกบาร์และการตึงโซ่ข้อนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่สำหรับงานหนักโซ่3/8อย่างผมเนี่ย ผมอยากให้มันเป็นน็อตจับคู่แบบนี้ มันจะแน่นหนากว่า มันจะไม่ต้องตึงโซ่บ่อยเวลาที่มันกระชากนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าmasaruเนี่ยตอนนี้ รุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับ รุ่นที่จับน็อต2ตัวไม่มีแล้ว ตอนนี้เขาใช้เป็นแบบ พลาสติกตัวใหญ่จับแล้วก็เป็นตัวตึงโซ่แบบไวแทนนะครับ ซึ่ง ผมว่าผมไม่ชอบถ้าเกิดใช้กับตัวโซ่3/8ถ้าใช้กับโซ่1/4โอเคนะครับ แต่3/8เนี่ยเดี๋ยวมัน จะหย่อนง่าย มันตึงง่ายจริงครับ แต่มันก็หย่อนง่ายนะครับ คะแนนนี้แล้วแต่ทุกคนชอบนะครับ สิ่งที่จะตัดสินได้ว่าเราควรที่จะใช้ตัวไหนคือแบตเตอรี่ เจ้าตัวmasaruเนี่ย เขามีแค่แบตเตอรี่ 20 โวลต์ 4 แอมป์ตัวเดียวนะครับ ก็กระแส 4 แอมป์แรงดัน 20 โวลต์ก็ใช้ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ของnakitaเนี่ย มันเป็นแบต2ตัวครับ ซึ่งเราสามารถใช้ทั้ง 4 แอมป์ 4 แอมป์หรือว่า 10 แอมป์ก็ยังได้นะครับ ซึ่ง การใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดกระแสเพิ่มหรือว่าแรงดันเพิ่มเนี่ย มันจะแรงขึ้นทันทีนะครับ มันต่างกันเลย เพราะฉะนั้นถามว่าตัวไหนแรงกว่า แบตคู่ของnakitaจะแรงกว่านะครับ เมื่อใช้แบต2ก้อน หรือเมื่อใช้แบตเตอรี่ 10 แอมป์นะครับ มีให้เลือกใช้ ของmasaruเพิ่มได้ไหม เพิ่มได้ครับ ไปซื้อแบตของโยเชียน แบตของเจียฟู่มาใส่ที่เป็นขั้ว DY มันก็เพิ่มได้ แต่ก็เพิ่มได้ทีละลูกนะครับ แต่เจ้าเนี่ยเพิ่มได้2ลูก เพราะฉะนั้นใครที่ตัดไม่นานตัดเล็กๆน้อยๆmasaruก็เพียงพอครับ แต่ถ้าใครงานจริงจังงานหนักตัดเป็นอาชีพเลย nakitaดีกว่านะครับ แต่ก็มีข้อแม้อีกนะครับ masaru รับประกันปีหนึ่งของ nakita เนี่ยมีซ่อม ส่งกลับไปซ่อมได้แต่ไม่มีรับประกันนะครับส่วนราคานะครับราคาเมื่อเทียบแบตเตอรี่ก้อนต่อก้อนก้อนเดียวกับก้อนเดียว ราคาใกล้เคียงกันนะครับ ราคาใกล้เคียงกัน เอาแบบนี้ดีกว่า แต่ของ nakita เนี่ยครับเพิ่มแบตเตอรี่ได้มันก็เลยมีราคาที่มันหลายระดับนะครับ สรุปแล้วใครชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกทิดวันด้วยนะครับ ขอไปเป็นข้อมูลนิดนึง